ไม่น่าเดินไปตรงสยามเซ็นเตอร์เลย Hello ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beammie and Kenny Channel นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้แบบถ่ายกันนานมาก เราอะไปเดินสยามเซ็นเตอร์มาใช่ไหม <sighs> ฉันไม่น่าไปเดินสยามเซ็นเตอร์เลย เพราะแบรนด์เพสโต้เขาไปเปิดบูธอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ ฉันก็เลยเสียมา 1 2 3 4 5 6 7 8 กับอีก 9 ตัว และวันต่อมาฉันก็รู้สึก ไม่ได้เลย ทำไมไม่ได้เซเลอร์มูนนะ มันเป็นตัวหลักอะ่ะ ก็เลยไปเดินเมกาพลาซ่าต่อ
อืม
แล้วก็ได้เป็นตัวนี้มา ตอนแรกหาไม่ได้ แล้วให้เขาแบบลองเช็คให้ดูหน่อยว่า ตัวเนี้ยยังมีอยู่ไหม เขาก็เช็คทุกสาขาโน่นนั่นนี่ก็คือไม่มี เขาก็เลยบอกว่าไปเมกาพลาซ่าเลยพี่ มีแน่นอน แล้วพอไปก็ไปถามร้านแรก ร้านแรกก็ไม่มี ร้านสองก็ไม่มี
อืม
ก็ร้านที่สามแหละ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรมากวะ
ไม่ได้เยอะอะไร อืม
ก็เจอได้ง่าย ๆเลยนะคะ คือด้วยความที่มันยากอะเพราะว่ามันถือคาถาด้วยแหละมั้ง ไม่รู้อะคือมันมีสองท่าไง มีท่าสองนิ้ว แล้วก็ท่าถือคาถา
อืม
แต่ฉันอะซื้อเป็นท่าถือคาถามาปะ
อืม
ไปแกะกัน นี่คือซื้อมา3 วันแล้วนะ วันนี้วันที่3 ตอนกลางคืนด้วยนะตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยคันไม้คันมือมาก
อืม
ฉันอยากแกะแล้ว เพราะว่ารอให้มันได้ครบๆก่อน
อืม
ก็เลยเดี๋ยวแกะ โอเค ปะไปแกะกันเลย
ไป
เริ่มต้นจากตัวที่ชอบที่สุดละกันนะคะพลูโตนะคะ ซึ่งพลูโตอ่ะเขามาคู่กับ Saturn นะคะ อ้อลืมบอกคือมันมี A กับ B ใช่ไหม เราซื้อเป็น A หมดเลยนะคะ อยากแกะมากเลย เริ่มเลย
เริ่มแล้ว
Satisfy moment เหรอ
จริง
ห
อุ้ย
น้าตาสวยมาก ไม่ไหวแล้ว อุ๊ยคาถา
อุ้ย Satisfy ท
หน้าตาสวยมาก ตัว อ่ะ ประกอบหัวกับตัวก่อน สวยวะ หัวมันอยู่ตรงไหนนี่เอ๊ะ ตรงไหนวะ นี่หรอ เจอละ อันนี้ ต้องถูกจิ้มลงไปเหรอ อันนี้
อืม
คือฉันก็งงว่า
อืมโอ้ยเราไม่ต้องดึงออกมาเดี๋ยวหลุดพังหมด
อะไรวะ อันนี้ก็ต้องหันไปในทางเดียวกัน
เขาให้ใส่ก่อนหรือเปล่า
แล้วก็ เอ้าแล้วมันล่องไหนแล้วนะเนี่ย
ระวังค่อยๆดึง อ่ะได้แหละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทุกคน
นั่นละ
ตูม Saturn ดาวเสาร์ มา
ค่อยๆนะเดี๋ยวโดนนิ้ว เอื้อ นั่นแหละนั่นแหละเออแค่นั้น
ผมสั้น ชุดสีม่วง คือฉันน่ะชอบตัวนี้ที่สุดเลยน่ารัก เป็นคู่แฟนกันนะคะเดี๋ยวมาแกะตัวไหนก่อนดี
อืม
นี้แล้วกันเนปจูน เนป
เอ้ย อืมนอนกล่อง
อุ้ย ผมเขียวก็เลิศเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่ะสลบไปแล้วคอขาดหักตายแล้ว
น่ารักจัง ชุดเขียวก็น่ารัก
ตัวต่อไปตัวต่อไป
ไม่อยากให้มันเจ็บ ไม่อยากให้กล่องเป็นอะไร
อืม ขอดูหน่อยสิ ว่าตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะตาแป๋วแหวว
น่ารักทุกตัวเอาจริง ก็แน่สิว่าพวกเขาจะต้องอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเรนัสเนี่ย เขาแบบ ตัวโน้มๆอ่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่าความร้อนแบบตัวมันเลยโน้มยางตัวมันอะ
เขาร้อนเหรอ หรือเป็นเพราะส้นสูง
อืม
มาถึงคราว4ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ข้ามหน้าข้ามตาหัวหน้านะคะ
หัวหน้าเหรอ
อ๋อ
เอาจริงๆฉัน
เขาหัวสีเหลือง
ระวังโดนเท้าเขาตอนแรกฉันนึกว่าตัวเนี้ยคือเซเลอร์มูน
<laughs>
เพราะว่าหัวมันเหลืองเหมือนกัน
เออ เขานิสัยคล้ายๆกัน
อืมเขาชื่ออะไรนะ
วีนัส
อืมนั่นแหละ
เขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
แกงแกง
ชุดส้มด้วยเป็นไงล่ะ
แกงแกง น้อย
อืม
ฉันชอบตัวนี้นะ
หรอ
แน่นๆหน่อย
อืม น่ารักนะ
อันนี้ดูแน่นๆ
อืม น่ารัก
ตัวนี้น่าจะสวย นี่คือตัวที่อยากได้ที่สุดใช่ไหม
เขา ชอบแบบ สุดร้อนแรง
โคตรเจ๋งอ่ะ
ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย แซ่บ อัศวินแห่งความร้อนแรง เป็นไงน่ารักมา น่ารักมากเลย คือแบบพอมันได้สัมผัสได้เห็นหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ย
ใกล้ไปใกล้ไป
เมื่อกี้ใกล้จะหลุดตาหลุดโฟกัสเป็นตาเหล่ เออ เหมือนแบบอีนี่ว่ะ
อีกสองเอง
สองตัวหลัก
สองตัวสุดท้าย
ป่ะ
เศร้าไหมเดี๋ยวต้องซื้อเพิ่มอ่ะ
คู่สุดท้ายที่รอคอย
กิ๊บกิ้วกิ๊บ
คือตัวหนึ่งอ่ะจะมีสองแบบมีท่าถือคทากับท่า สองนิ้วเราอะเลือกเป็นท่าถือคทามาเพื่อมารอชมกันว่าท่าถือคทาตาน่ารักขนาดไหนแต่จริงๆอะเห็นแล้วแหละว่าท่าสองนิ้วน่ารักมากแต่ว่า ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเหมือนที่จีบีมูนเป็นลูกของเซเลอร์มูนในอนาคตเอาตัวไหนก่อนดี อย่ามาว้าย ตัวเล็กเหรอ เฮ้ยเป็นตัวเล็ก น่ารัก
ด้านหรือเปล่าตรงมา
เป็นข้อต่อตรงไอ้นี่พอดี
ยัดเข้าไปพอดี
อืม แบบใครอยู่ขวาอยู่ซ้าย ไม่ต้องเกี่ยงกัน เวอร์เนาะ
อืม
องค์หญิง Proudly present นะคะ
อืม เย้
ก็10ตัวรัวๆไปเลยนะคะ
ชอบไหมล่ะตัวนี้สองตัวนี้
ชอบมันน่ารัก แล้วตัวเนี้ยก็ตัวเตี้ยด้วย
อืม
ตัวแบบตาเล็กแต่ว่าก็ไม่ได้เล็กมากนะ น่ารักอะไม่ต้องเกี่ยงกันเลยว่าใครจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเพราะถ้าตัวเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกากบาทนั่นเองนะคะ
อืม อืม ก็คือผิดไม่ใช่
อันนี้ก็คือผิด เขาก็บอกอยู่ว่า อย่าให้ฉันยืนแบบนี้เพราะมัน
ผิด
ผิด
มันใช่ไหมเนี่ย
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับ10ตัวรวด ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ฉันก็เหนื่อยแทน
แต่ว่าความภูมิใจของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมตั้งแต่แรกจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะคะ เพราะว่านานๆทีลงคลิปค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะ
บ๊ายบาย